ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลอตเตอรี่ชี้โชค งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่น แปด สี่ สอง เลขชุดสองตัว แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่น สอง เข้าหลักหน่วยล่าง หก เข้าหลักหน่วยบน ชุดสองตัว หก เก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เก้า หก ผังเลขล็อกงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขเด่นในตาราง สาม เก้า สอง เจ็ด หก เน้น หก กับ เจ็ด เลขชุดสองตัว หก สอง หก สาม หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่น สอง เข้าหลักหน่วยล่าง เก้า เข้าหลักสิบบน เลขเด่นใต้เลขตัวเดียวงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สามตัวมาหนึ่งตัว แปด สี่ สาม เลขตัวเดียว แปด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์